สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 6 เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ เลข3นะครับเริ่มเลยนะเลข3นะครับเลข9นะครับเลข8นะครับแล้วก็เลข7นะครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข2นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้มีสีส้มนะครับสีแดงนะฮะสีฟ้าแล้วก็สีเทานะครับสีที่ไม่ถูกโฉลกในวันนี้เรื่องคือสีเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องงามยามดีนะครับในวันนี้ก็มีนะครับเรียกว่ามีเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับการรับตำแหน่งใหม่การเดินทางการ เขาเรียกจัดการคู่ต่อสู้นะครับในสมัยก่อนในยุคปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นการจัดการปัญหาหลักๆหนักๆใหญ่ๆนะครับคือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เรื่องของการตัดใครบางคนออกตัดงานบางเรื่องออกตัดบางคนก็ลาออกประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะเขียนหนังสือส่งหนังสือลาออกประมาณนี้เนาะแล้วก็ เรียกว่าค้าขายนะครับหรือว่าตั้งราคาใหม่ ลงโฆษณานะครับโอ้หลายอย่างนะแล้วก็เรื่องของการ เรียกว่าคุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้าเรื่องสำคัญนะครับโอเคนะฮะแล้วก็มาสั้นๆนิดนึงนะครับเรื่องของ Nut Story นะครับเคยได้ยินเขาว่ากฎ2นาทีไหมฮะกฎ2นาทีหมายถึงว่าเมื่อเราคิดที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วของหรือสิ่งนั้นหรือการกระทำสิ่งนั้นเนี่ย มันมีระยะเวลาในการทำไม่เกิน2นาทีนะครับ ให้ทำทันทีนะฮะเขายกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราอยากจะ ไปทำสมมติรับโทรศัพท์สักสายหนึ่งนะครับแล้วเราก็รู้ว่าบางทีมันเป็นการรับโทรศัพท์ที่คุยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราโอ้ไม่เอาเกียรติดีกว่าให้รับนะครับหรือว่าสมมุติว่าเราอยากจะเรากินข้าวนะครับทานข้าว ทานเสร็จปุ๊บปกติก็จะเอาจานไปวางในซิงค์นะครับ แต่ว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเราใช้เวลาแค่ไม่เกิน2นาทีในการล้างให้เสร็จเรียบร้อยให้ทำนะครับคือไม่ปล่อยไว้ให้ ทิ้งไว้ดองไว้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะตื่นมาตอนเช้า ปกติเราก็ อาจจะ ปูผ้าปูที่นอนบ้างหรือไม่ได้ปูบ้างแต่ถ้าเรารู้ว่าเราปูแค่2นาทีให้ทำไปนะครับมันสร้างอะไรรู้ไหมฮะมันสร้างการไม่ผลัดวันประกันพรุ่งข้อแรกนะแล้วก็สร้างอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปใหม่เลยนะครับจะเป็นคนที่เรียกว่าให้ทำอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นคือมันจะไม่เกิดดินพอกหางหมูในชีวิตของเรานะครับมันเป็นการสร้างนิสัยแบบใหม่ที่ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเปลี่ยนชีวิตใหม่ของคนที่จะทำให้เกิดการเขาเรียกประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับได้สูงเลยนะฮะมันมีนะครับเขาเรียกว่า บล็อกเกอร์นะครับต่างประเทศนะอันนี้เป็นกฎของต่างประเทศนะฮะเขาใช้วิธีนี้นะครับในการใช้เปลี่ยนชีวิตตัวเองนะฮะยกตัวอย่างบางทีเขาอาจจะนึกว่า โอเควันนี้ทานอาหารทานผลไม้นะครับสักลูกดีกว่ามันเป็นผลไม้ที่กินแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองนะครับแต่ว่าโดยปกติเขาก็โอ้เกลียดกินนะฮะอ่ะโอเค2นาทีไม่เกินหยิบมาทานแก๊บแก๊บแก๊บนะโอเคนะหรือบางทีเขาอาจจะเคลียร์งานเล็กๆน้อยๆนะครับงานนี้มีระยะเวลาสั้นๆปกติก็ปล่อยมันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยมันจัดอารมณ์แล้วก็คำพูดเนี้ยออกไปทีละชิ้นทีละเรื่องทีละอย่างออกไปเรื่อยๆมันจะไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันบ่อยๆมันเป็นการฝังอุปนิสัยที่ทำให้เราอาจจะเป็นก็เรียกว่าก่อให้เกิดการปัญหาในงานต่างๆนะครับจากเล็กๆจนกลายเป็นใหญ่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับในคำนี้แหละแต่กฎ2นาทีมันจะลอกของเรื่องต่างๆที่มันเป็นอุปนิสัยเสียอุปนิสัยที่ทำให้เราเกิดดินพอกหางหมูเรื่องงานที่ค้างค้างแล้วมันนำไปก่อให้เกิดนิสัยใหญ่ที่เราจะทำอะไรสักอย่างทำไมมันมีอุปสรรคทำไมมันมีความวุ่นวายทำไมมันไม่เสร็จทำไมมันชักช้าทำไม มันมีอะไรกระจุกกระจิกอยู่ตลอดเวลาเลยคือมันมีรากฐานมาจากคำว่าเดี๋ยวก่อนนะครับฉะนั้นกฎ2นาทีลองนำไปใช้นะฮะเมื่อไหร่ที่เราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสิ่งนั้นมันไม่เกินเวลาสักเท่าไหร่ให้ทำเลยนะครับยกตัวอย่างสมมติว่ามีคน มาขอความช่วยเหลือเรานะครับแล้วเราก็เห็นว่าไอ้เรื่องที่เราจะตอบหรือเรื่องที่เราอาจจะขอ อาจจะแนะนำนะครับให้เขาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตหรือทำให้ปัญหาเขาหมดลงได้แล้วมันก็ไม่ใช่ เรื่องที่มันยุ่งยากนะครับวุ่นวายเลยนักในสำหรับตัวเรานะครับให้ช่วยให้ทำให้เอ่ยให้จัดการไปนะครับแล้วมันจะทำสิ่งนั้นบ่อยๆเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอุปนิสัยก่อให้เกิดนิสัยก่อให้เกิดแรงบันดาลใจก่อให้เกิดสเต็ปการเรียงการวางแผนงานแล้วมันก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับในสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับลองนำไปใช้ดูนะอะไรที่หลังจากนี้เรานะครับ ที่ว่ามัน ไม่เกิน2นาทีนะฮะหรือประมาณอาจจะเลือมๆประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ทำไปนะครับอย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะครับโอเคเนาะก็ เมื่อ วันนี้ผมพูดนะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับเมื่อเช้ามืดนะครับมันมีเหตุระเบิดนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับสำหรับผู้ที่เรียกว่าสูญเสียในทรัพย์สินหรือว่าเหตุอะไรต่างๆที่เป็นของมีค่าของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็หลายท่านนะครับช่วงนี้มันก็ยังขลุกขลักอยู่นะครับก็พยายามลองดูข่าวแล้วก็เช็คข่าวนะครับบางทีอาจจะเป็นคนรู้จักของเรานะครับหรือว่าเป็นญาติพี่น้องเป็นใครคนในที่ทำงานเราอะไรก็ตามนะครับก็แสดงความเป็นห่วงแล้วก็ลองดูนิดนึงเนาะบางทีอาจจะอยู่ในอาณาเขตหรือว่าอยู่ในเขตนะครับที่มันยังเกิดเหตุอันตรายได้นะครับก็ พยายามนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะโอเคฮะมาดูดวง12ราศีกันดีกว่าครับดวงชะตาชาวราศีมังกรกุมมีนนะครับในวันนี้วันอังคารนะครับเริ่มที่ชาวมังกรก่อนครับวันนี้นะครับมันมีดวงเรียกว่างานเร่งงานด่วนเข้ามานะครับเตรียมความพร้อมนิดนึงบางทีเราอาจจะเหมือนกับวันนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรนะฮะไปของเขาเรื่อยๆนะครับน้องแหน่งน้องแหน่งไปเรื่อยๆอยู่ดีมีให้ทำอะไรด่วนอยู่ดีมีหนังสือเอกสารเข้ามาให้เราไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือว่าให้เราแก้ปัญหาได้ด่วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ดีมันจะมีเหมือนกับพายุเข้าวูบเลยนะฮะก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งว่า อาจจะต้องเดินทางอาจจะต้องไปไหนอาจจะต้องทำอะไรอาจจะต้องคลุกกับบางอย่างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเชื่อว่ามุมดาวเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหายังเด่นอยู่แสดงว่าเราก็ยังแก้ปัญหาได้แต่วันนี้ระวังทะเลาะกับคนรอบข้างเนาะ1คนที่ทำงาน2แฟนนะฮะแต่ผมเห็นแฟนมันอาจจะยังไม่แบบรุนแรงแฟนอาจจะมีแค่งอนๆนะครับฉะนั้น วันนี้อาจจะมีคนแบบมาจุด อารมณ์ให้เราหัวร้อนให้เราโมโหให้เรารู้สึกว่าแบบต้องแบบ พูดอะไรสักอย่างหนึ่งไปฉะนั้นวันนี้ก็ต้องใจเย็นนะครับแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่องๆไปสำเร็จแน่นอนแล้วก็เรื่องของพยายามเรียกว่าทำงานประจำหรือทำอะไรอยู่นะครับทำหน้าที่ให้ รุร่วงแล้วก็ให้รวดเร็วนะครับก่อนที่งานแทรกงานด่วนจะเข้ามา แล้วก็ช่วงเย็นๆหัวค่ำหรือกลางคืนนะครับคุณอาจจะมีข่าวดีหรือว่าได้คุยกับใครที่คุยแล้วมีความสุขนะครับส่วนคนที่โสดนะครับในระยะนี้มุมดาวมันมีดวงแบบขัดแย้งหรืออึดอัดใจนะครับคุณอาจจะคุยกับใครอยู่แต่ว่า รู้สึกว่าลึกๆมันรู้สึกว่ามันใช่หรือมันจะยังไม่ใช่หรือมันอะไรสักอย่างคือมันกังวลนะครับก็ไม่เป็นไรผมว่า ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันออกมาเองหรือความรู้สึกหรือทุกอย่างมันออกมาชัดเจนเองนะฮะฉะนั้นถ้าเราแบบรู้สึกยังลังเลอะไรบางอย่างอยู่อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งคิดอะไรมากนะครับก็ค่อยๆคุยไปไม่ชอบวันนี้ไม่อยากคุยกับมันคุยนะฮะคือมันต้อง ตามความรู้สึกเราอยู่บ้างนะครับคืออย่าต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อใครอยู่คนเดียวมันเหนื่อยนะครับเอาตามความรู้สึกของเราออกมาบ้างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะนี่คือบางทีเรียกรักตัวเองนะครับต่อมา คนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงวันนี้กลับดีมากนะฮะใครที่แบบช่วยเหลือกันดีหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหรือว่าบางทีอาจจะแบบบ่นระบายอะไรบางอย่างให้ฟังได้วันนี้มีโอกาสที่ได้ทำอะไรที่บอกเลยครับว่าเร่งด่วนแต่ว่าทำได้ดีมากๆฉะนั้นก็เหมาะกับการแก้ปัญหาเหมาะกับการตัดสินใจเหมาะกับการ ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นนะครับแล้วก็พื้นดวงสุขภาพร่างกายนิดนึงเนาะระวังป่วยนะครับมึนหัวคิดมากไมเกรนขึ้นเลยนะความดันขึ้นเลยนะหรือว่าเวียนศีรษะนะครับวันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบางคนอาจจะเป็นไข้เลยนะก็ ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับนอนให้พอดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆแล้วก็ใครที่ต้องทำงานออกนอกสถานที่เนี่ยวันนี้ผมว่าดินฟ้าอากาศมันแปลกๆนะมันทำให้เรารู้สึกว่าป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวได้ง่ายๆนะครับลองดูนะผมว่าอากาศมันแปลกๆนะครับในวันนี้โดยเฉพาะร่างกายเรามันจะรับได้ไวนะครับแล้วก็ต่อมาโอเคชาวราศีพฤษมังราศีกุมนะคนราศีกุมในวันนี้พื้นดวงนะครับในช่วงนี้ดาวพฤหัสทับราศีกุมอยู่นะครับแต่ว่าดาวอังคารกับดาวพระศุกร์นะครับเป็นอริกับดวงชะตาช่วงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเดินทางติดขัดมีปัญหาข้อ2เพื่อนหรือคนที่ทำงานอาจจะกวนประสาททำให้เราเครียดกังวลข้อ3มีปัญหากับญาติพี่น้องอีกโอ้อะไรกันไม่รู้นะง่ายๆคือวันนี้อาจจะไม่ใช่แบบญาติพี่น้องโดยตรงนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเคหสถานหรือว่าญาติพี่น้องมันเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะฮะฉะนั้นวันนี้ดู อะไรอะไรมันจะวุ่นวุ่นหรือให้แก้ปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาแต่ข้อดีมุมดาวเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับไอเดียเกี่ยวกับปัญญาเกี่ยวกับเรื่องของฝีมือนะครับในสิ่งต่างๆหรือประสบการณ์วันนี้กลับเด่นมากมันเหมือนกับว่าคุณต้องสู้กับ พวก อะไรสักอย่างที่มันเก่งๆนะแต่ว่าเรามีเกราะมีอาวุธมีม้ามีทุกอย่างพร้อมเลยเราก็ไม่กลัวฉะนั้นวันนี้ ศัตรูเข้ามาเถอะหรือปัญหาเข้ามาเถอะนะครับคุณจัดการได้แก้ได้แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยครับ ใครที่อยู่ราศีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมีโชคฟลุกๆบางครั้งโชคอาจจะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางครั้งโชคมาจากเรื่องของการติดต่อการเจรจาต่อรองหรือว่าได้ข่าวที่เรารอคอย โชคมาจากเงินนะครับโชคเป็นรูปเงินนะฮะฉะนั้นวันนี้ คิดทำอะไรอุปสรรคมันมาก่อนแน่นอนแต่ว่าสำเร็จในการแก้ปัญหานะครับระวังเรื่องคนนิดหนึ่งนะผมห่วงเรื่องของคนในที่ทำงานก็อาจจะทำงานล่าช้าทำงานเสียหายหรือว่าทำงานแบบโยนความผิดอะไรมาให้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็รู้สึกวันนี้มันไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยจะ อยู่เย็นเป็นสุขสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานไป มีปัญหาอะไรค่อยๆแก้อย่าอารมณ์ร้อนนะครับแล้วหมุนเงินทันเวลาไม่ต้องกลัวเงินยังไหวอยู่แล้วก็ ถ้าไม่ไหวสุดท้ายหรือท้ายที่สุดมันจะมีวิธีแก้ที่จะได้เงินมาแล้วก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ยังดีหน่อยนะมันเป็น1ผู้ใหญ่หรือ2ไอเดียหรือปัญญาออกมาแก้ปัญหาเรื่องไหวพริบนะครับทันท่วงทีเสมอเลยความรักในช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับคนโสดนะครับช่วงนี้มันอึนๆนะมันอึดอัดนะครับมันเหมือนกับอยากจะมีคู่หรือว่าอยากจะมีใครจริงๆเอาจริงๆสำหรับคนที่เคยมีคู่มาก่อนนะประสบการณ์เรื่องความรักที่แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เหมือนจะไม่อยากมีคู่อยู่แล้วจริงๆลึกๆนะครับอยากมีเพื่อนคุยอยากมีเพื่อน ที่มันเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าอย่าเยอะกับเราอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นโอเคช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะอาจจะมีคนแบบเซาซีน่ารำคาญเข้ามานะครับ ทำงานหาเงินไปก่อนนะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้ ดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะครับกลับเด่นนะฉะนั้นคุณจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องความรักวันนี้ดีนะครับ สำเร็จด้วยนะเผลอๆมีคนที่เข้ามาใหม่ๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเรามีคู่อยู่แล้วแต่ว่าการแก้ปัญหาต่างๆให้แฟนหรือให้กันและกันกลับดีมากๆนะครับวันนี้นะแล้วก็สุขภาพร่างกายขออีกหนึ่งอย่างครับคือเรื่องของไมเกรนขึ้นหรือปวดหัวมันจะอยู่ที่หัวนะตั้งแต่คอนี่ขึ้นไปนะฮะเนี่ยปืดเนี่ยนะ ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายบุมอะไรก็ไม่รู้มึนๆศีรษะนะครับโอเคต่อมา ชาวราศีมีนสุดท้ายแหละ คนราศีมีนนะครับในวันนี้นะครับพื้นดวงนี่มันมีดาวประจำตัวช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เก็บตัวนิดนึงนะอย่าเพิ่งรีบออกตัวแรงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอย่าเพิ่งรีบ คิดหาใครเข้ามาแทนใครนะครับแล้วก็ในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเน้นเรื่องงานกับเงินสักนิดนึงคือ ถ้ามีปัญหาเรื่องงานคุยติดต่อต่อรองเจรจาโอกาสสำเร็จมีในวันนี้ข้อต่อมามีคนช่วยเหลือถ้าเราเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ข้อต่อมามีงานเร่งงานด่วนงานแทรกเข้ามาวันนี้อาจจะไม่ได้ทำงานแบบปกติ คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีงานด่วนเข้ามาใจมันร้อนแล้วมันก็ รู้สึกวันนี้ลนๆเป็นพิเศษหรือไม่ค่อยมีสมาธิคุณอาจจะคิดอะไรบางอย่างก็จุกกระจิกอยู่นะครับฉะนั้นพยายามตัดเรื่องที่มันยังไม่ใช่ตัวเนื้องานในวันนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามโฟกัสเรื่องงานเต็มที่ก่อนนะครับข้อต่อมาไอเดียในการคิดการพูดการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับวันนี้คุณปากดีมากๆคุยกับใครเขาเชื่อถือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือหรือว่าจะหาข้อมูลมาสนับสนุนคำพูดของเราเขาเชื่อถือคุณจะคุยเรื่องสำคัญไม่ใช่แค่กับงานอย่างเดียวนะกับแฟนกับคนรักหรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่นะครับโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงนะครับก็เป็นวันที่ดีของชาวราศีมีนวันหนึ่งนะข้อหนึ่งคือเรื่องของการเงินนะครับ พื้นดวงดาวการเงินมันมีรายจ่ายเกี่ยวกับของจุกจิกวันนี้นะ หรือซื้อของได้ของมีตำหนิต้องระมัดระวังด้วยครับแล้วก็เหมือนกับเตรียมความพร้อมในการที่จะซื้อของอะไรบางอย่างอีกนะครับในช่วงผมว่าสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเราระมัดระวังรายจ่ายเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายแปลกๆค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ได้คิดว่าจะซื้อแต่อยู่ดีมันมีอะไรให้ปุบปับฉับพลันได้เห็นพอดีก็ซื้อประมาณนี้นะฉะนั้นช่วงวันนี้นะครับระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินเป็นพิเศษด้วยครับความรักอีกข้อหนึ่งคือคนที่โสดนะครับมีดวงคุยกับคนหรือคุยกับใครแล้วเขาชอบเราหรือว่าเขาถูกจริตเราแต่เขาอาจจะเหมือนกับมดแดงแฝงพวงมะม่วงคือยังไม่ค่อยได้แสดงตัวออกมาสักเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆก็เหมือนกับเริ่มมองแล้วบ้างแล้วนะครับคนโสดเนาะคนที่มีคู่ในช่วงนี้นะครับพื้นดวงมันเป็นดวงที่ระวังการทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอาจจะมีปัญหากระจุกกระจิกด้วยกันแต่ว่าข้อดีคือกำลังจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญด้วยกันสามารถตัดสินใจได้แล้วก็พื้นดวงอาจจะมีเรื่องของการทำงานช่วงนี้เราจะห่วงนะครับห่วงแฟนห่วงคนที่รักเขาเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าหรือเขามีปัญหาหรือเปล่านะครับโดยรวมแล้ว ไม่ต้องกังวลผมว่าเขาเอาตัวรอดได้นะครับกังวลเรานี่แหละนะเรื่องเงินเรื่องงานเอาให้รอดก่อนนะครับนั่นแสดงว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคนะครับแต่ข้อดีจริงๆผมว่าเชื่อว่าคนราศีมีนดวงมันมีไอเดียและมีปัญญาแล้วก็มีคนหรือมี connection หรือว่ามีกำลังใจที่จะแก้ปัญหาได้ฉะนั้นอะไรที่เครียดติดขัดนะครับไม่ต้องกังวลครับคุณแก้ปัญหาได้คุณเก่งนะจริงๆเอาจริงๆแล้วนี่ผมว่า ตัวเองไม่ค่อยกลัวปัญหาอุปสรรคหรอกกลัวตัวเองมากกว่ากลัวความคิดตัวเองกลัวอารมณ์ตัวเองมากกว่านะหรือกลัวปากตัวเองมากกว่านะฮะโอเคฮะมาเรื่องบทสรุปนิดนึงครับคนราศีมังกรนะครับคิดอ่านประการใดนะครับในวันนี้ มีอุปสรรคกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสามารถแก้ปัญหาหรือทำอะไรก็ได้ระวังการประสานงานการพูดคุยกับใครแล้วก็เข้าใจไม่ตรงกันนะครับวันนี้ระวังเรื่องของคิดพูดอ่านเขียนหรือว่าสมาธิไม่ค่อยมีนะครับพยายามโฟกัสในสิ่งที่เราทำและอย่าคิดฟุ้งซ่านบางทีมีคนพูดให้เราเสียกำลังใจหรือพูดให้เราแบบหงุดหงิดใจพยายามอย่าซีเรียสมันนะจริงๆนะเสน่ห์ของราศีมังกรนะครับในวันนี้จะอยู่ที่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับหรือใบหน้าที่ดูสะอาดเกลี้ยงเกลานะครับใบหน้าทรงผมวันนี้เน้นนะสะอาดเกลี้ยงเกลาแล้วก็ดูเป็นระเบียบนะครับคุณไม่ต้องแบบ หวีผมนะฮะใส่ซะแบบเรียบไปไม่ต้องครับคือแบบอย่ากระเซาะกระเซิงมากเกินแล้วก็ให้ดูสะอาดนะครับต่อมาชาวราศีกุมนะฮะวันนี้ พื้นดวงนะครับมันเด่นเรื่องของการคุยพูดเจรจาติดต่อต่อรองนะครับมีโอกาสที่สำเร็จสูงแต่ที่ต้องระมัดระวังคือ มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือว่ากับคนในที่ทำงานหรือว่ามีข้าวของบางอย่างเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับแล้วเราต้องไปซ่อมหรือซื้อใหม่อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็บอกคนรอบข้างให้ เบาๆมือหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิพยายามตั้งสมาธิดีๆจดให้มากกว่าจำแล้วก็โฟกัสเป็นเรื่องๆไปนะครับเสน่ห์ของราศีกุมนะครับในช่วงวันนี้สีสันสดใสจำไว้นะครับคล้ายๆกันเลยคือสีสันเสื้อผ้าสีสันสดใสเอาสีมงคลที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เอามาใช้ใน เสื้อผ้าหน้าผมอ c เซสซอรี่ทั้งหลายในร่างกายหรือว่าบนโต๊ะบนที่ทำงานอะไรก็ได้นะฮะให้มันเป็นมงคลแล้วก็ให้มันสว่างสดใสนะครับต่อมาชาวราศีมีนนะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงเขาเรียกว่าโดยรวมนะครับดาวเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาการพูดคุยการตัดสินใจวันนี้ดีจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆหรือจะคุยกับใครในวันนี้ได้มีโอกาสสำเร็จแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังวันนี้อาจจะมีเรื่องการใช้เงินกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆหรือว่าใช้แล้วไม่คุ้มค่ากับ สิ่งที่เราเสียไปเพราะฉะนั้นพยายามตรวจเช็คนะครับของดีๆเลือกร้านถ้าคุณต้องซื้อออนไลน์เลือกร้านที่แบบคะแนนสูงๆก็ได้นะอย่างน้อยนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็หา จะเป็นร้านที่เราไว้ใจหรือว่าอะไรที่มันเคยชินคุ้นชินที่เราไว้ใจในฝีมือหรือผลงานนะฮะ ในการที่เราจะใช้เงิน ให้หรือซื้อหรืออะไรก็ไปนะครับเพราะนั้นระวังเรื่องเงินเป็นหลักนะฮะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งคือระวังขัดแย้งหรือทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานบางคนเนาะแล้วก็การเดินทางไปก่อนเวลานะครับวันนี้ปัญหาเรื่องการนัดหมายหรือว่าการเดินทางกระจุกกระจิกบางทีอาจจะมี รถนะครับ เสียอยู่ข้างหน้าหรือว่าเขาทำถนนอะไรก็ตามเลยทำให้ไปช้านะครับเสน่ห์ของราศี มีนนะฮะ วันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าตัวเก่งจำไว้นะเสื้อผ้าตัวนี้ใส่ตัวเก่งคุณใส่ตัวไหนที่มีความมั่นใจมีความสุขหรือว่าใส่รู้สึกว่ามา มีภูมิใจรู้สึกว่าดูหล่อดูสวยที่สุดเอามาใช้เอามาใช้นะครับโอเคนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับในคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีตลอดวันคิดสิ่งใดหรือว่ามีเงินทองเข้ามานะครับโอเคลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้เสมอมานะฮะสวัสดีครับ